เจียวหอมต่อกันเลยจ้ะ เจียวหอมเจียวกระเทียมทอดพริก น้ำมันหอมหอมค่ะพี่น้องน้ำมันที่เราทอดเจียวกระเทียมน่ะเอามาเจียวหอมต่อ ตำน้ำพริกกะไม่ใช่เรื่องง่ายด้วยค่ะ ทอดกุ้งต่อเลยค่ะกุ้งแห้งที่ป้อมล้างแล้ว แล้วก็เอาไปผึ่งไว้สักพักหนึ่งแต่ทอดเลยค่ะพี่น้อง เจียวหอมเจียวกระเทียมทอดกุ้งแห้งเดี๋ยวทอดพริกแห้งต่อ เหงื่อไหลไคลย้อยค่ะพี่น้องคะก็จะได้กินแต่ว่าแซ่บด้วยค่ะพี่น้อง น้ำพริกนี่แบบเรื่องเยอะอยู่ค่ะ ใครไม่เคยทำก็ลองทำดูนะคะอร่อยอยู่ด้วยค่ะเอาทาขนมปังก็ได้นะคะ เอากินก็เข่าคลุกเข่าไข่ต้มไข่เจียวได้หมด เดี๋ยวพริกต่อเลยค่ะ พริกนี่ไฟอ่อนสุดแล้วค่ะเพราะว่าจะสุกเร็วใหม่ง่าย เอาให้หมด เอากะปิไปคั่วค่ะที่จริงเอาใบตองห่อแล้วก็ปิ้งเนาะ แต่เราไม่มีใบตองเรามีเตาถ่าน แต่ผัดเอาแน่เลยค่ะที่เอากระทะอันเดิมเนี่ยแหละไม่ได้ล้าง อาจจะไม่สวยงามนะคะว่าเป็นยังแบบเฮ็ดเองค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะน้ำพริกเผาค่ะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฮัลโหลสมชายบิวตี้บล็อกเกอร์สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ป้อมกะจะมาทำ น้ำพริกเผาค่ะพี่น้องก็คือช่วงนี้บ่ค่อยได้ออกไปทำกับข้าวบ่ค่อยได้ไปตลาดเนาะค่ะป้อมก็เลยว่าจะตำน้ำพริกเก็บไว้ค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าน้ำพริกเผาป้อมจะเป็นยังไงอันนี้คือสูตรแม่ย่าค่ะคุณย่าบอกให้เฮ็ดแนวนี้ค่ะ แล้วมีกะปิ มีหัวหอมหัวกระเทียมน้ำตาล ปี๊บกุ้งแห้งแล้วก็พริกค่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยค่ะไปค่ะ หั่นหอมหั่นกระเทียมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หอมนี่ถ้าใครหั่นแล้วน้ำตาแตกกะเอาไปแช่น้ำก่อนเด้อค่ะพี่น้องจังสิบ่ไห้ เพิ่นว่าหั่นหอม ถ้าไห้แล้วสิเลี้ยงย่าบ่ได้ป้อมก็บ่ไห้เด้อค่ะ ก็สิเลี้ยงย่าได้อยู่ดอกคือค่ะ เพราะว่าอยู่กับย่าเกือบ20 ปีแล้ว อันนี้ก็น้ำพริกแม่ย่า ย่าเพิ่นบอกป้อมเคยเฮ็ดขายเด้อค่ะพี่น้อง จนรวยล่ะไม่เลิกน้ำพริกแม่ย่าขายอยู่พักนึงเอาไปตั้งร้านต่างๆ ใส่กระปุกกระปุกละ15 บาท 4-5 ปีมาแล้วค่ะ พริกตาแดงน้ำพริกเผาเฮ็ดขายขายจนรวยแล้วได้เลิก ยังสิขายอีกบ่เหรอคะพี่น้อง แฟนป้อมว่าอยู่เฉยๆดีแล้ว หาเรื่อง ก็เลยเฮ็ดกินซื่อๆดอกค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปทอดเนาะ โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูกันดีกว่าให้ป้อมหั่นก่อนค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราก็เอาไปทอดค่ะพี่น้อง หัวกระเทียมเนี่ยจริงๆต้องใช้หัวกระเทียมใหญ่ค่ะ แต่ว่าอยู่บ้านป้อมนี่มีแต่กระเทียมไทย เพราะว่าป้อมกลับอุบลป้อมไปซื้อมากระเทียมศรีสะเกษ จะหัวหน่อยเท่านี้แหละค่ะพี่น้อง ที่ทอดเมดหัวดีมั้งสิหั่นมาเนาะอย่าหั่นหน่อยก็ได้เนาะค่ะเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวป้อมหั่นกระเทียมก่อนแป๊บนึงค่ะ ไปค่ะ ไปเจียวหอมเจียวกระเทียมกัน กระเทียมป้อมก็ไม่หั่น ละเอียดหรอกค่ะ เพราะว่ามันเล็กจัดหั่นยากมากเฮ็ดกินเองว่าเป็นยังหรอกค่ะแล้วก็มีน้ำมะขามเปียกนะคะป้อมเพิ่งแช่ ไปเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปก่อน เจียวกระเทียมค่ะพี่น้อง เจียวกระเทียมก่อนค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมๆ จริงๆ ถ้าใช้เป็นกระเทียมเม็ดใหญ่จะได้เนื้อค่ะ แต่เม็ดเล็กมันจะหอม ทำกินเองที่บ้านเราเนาะค่ะพี่น้อง ที่บ้านจะมีกระเทียมพริกหอมตุนไว้เยอะไอ้ที่ป้อมแกะเปลือกมันอ่ะป้อมก็เอาไปใส่ในปุ๋ยหมักนะคะ เปลือกหอม เปลือกกระเทียมคั่วพริกที่แกะออกนะคะ ก็จะเอาไป ใส่ในปุ๋ยหมักค่ะ เอาไว้ รดน้ำต้นไม้ พวกเพลี้ยมันจะกลัว อะไร ค่ะ ดูข้างบนขวามือเด้อค่ะปอมจะเอาคลิปที่ปอมทำน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ค่ะปอมเอาพวก เศษอาหารพวกอะไรต่างๆเปลือกผลไม้อย่างต่างๆ ใส่เข้าไปถ่ายคลิปเก่าพร้อมเป็นไงคะพี่น้อง ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปป้อมนะคะ อาจจะมีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้างไร้สาระบ้างแต่ยังมาเบิงป้อมให้กำลังใจป้อมขอบคุณมากๆค่ะ เจียวกระเทียมนี่กะไฟไม่แรงนะคะ ถ้าไฟแรงก็สิไหม้เลยค่ะ ไฟอ่อนจังหน่อย เดี๋ยววันนี้ป้อมคงจะไม่ตำอะค่ะ เมื่อนั้นพริกกระเด็นเข้าตาป้อม เดี๋ยววันนี้ป้อมคงจะปั่น โอเค อันนี้น่าจะได้แล้ว เดี๋ยวป้อมเจียวหอมต่อค่ะ พักน้ำมันไว้ก่อน ไปเจียวหอมกันต่อเลยค่ะพี่น้อง เจียวหอมต่อกันเลยจ้ะ เจียวหอม เจียวกระเทียม ทอดพริก น้ำมันหอมหอมค่ะพี่น้อง น้ำมันที่เราทอดเจียวกระเทียมนะเอามาเจียวหอมต่อ ตำน้ำพริกอะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะผมว่าเรื่องยากอยู่ เพราะว่ามันต้องเล่งกับของเผ็ดๆแสบๆ ต้องใจเย็นๆเนาะกว่าจะได้กินของอร่อยน้ำพริกซื้อเพิ่นกินก็ซื้อเถอะค่ะ 20 30มันเฮ็ดยากอยู่นะคะพี่น้องน้ำพริก เจียวหอมกะต้องใจเย็นๆไฟอ่อนๆก็เดี๋ยวจะไหม้ หอม อยากให้มีกลิ่นทุกคนจะได้กลิ่นว่ามันหอมแค่ไหนคุณแล้ว เป็นจังไดแน่นอค่ะพี่น้องได้ยังกินนอน้องหน่อยมาเด้อหมูขาวมาซอยเจียวหอมเจียวกระเทียมนะนี่มาแบ่งน้ำพริกไปกิน พี่หน่อย พี่ยุ ตาเดชมาเอาไปกินเด้อค่ะยายใหญ่ แต่ก่อนนี่แม่ป้อมอยู่เพิ่นป้อมจะเอากลับบ้านไปฝากเพิ่นทั้งน้ำพริกตาแดงทั้งน้ำพริกเผาตาเดชน้องของแม่เพิ่นสิมากมักเพิ่นว่าเฮ็ดจังใดเฮ็ดจังใดคือแซ่บแท้เพิ่นว่าพุ่นเด้อเอาไปคลุกกับข้าวสวยร้อนๆข้าวหอมมะลิเพิ่นมักกินตอนนี้ไปอยู่ระยองแล้ว มากินแล้วจากตาเดชแต่สั่นก็ให้ยายใหญ่เฮ็ดให้กินค่ะ เจียวไปก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอเคเดี๋ยวให้มันเสร็จค่อยมาดูกันเนาะค่ะ ทอดกุ้งต่อเลยค่ะกุ้งแห้งที่ป้อมล้างแล้ว แล้วก็เอาไปผึ่งไว้สักพักหนึ่งจะทอดเลยค่ะพี่น้อง เจียวหอมเจียวกระเทียมทอดกุ้งแห้งเดี๋ยวทอดพริกแห้งต่อ เหงื่อไหลไคลย้อยค่ะพี่น้องคะก็จะได้กินแต่ว่าแซ่บด้วยค่ะพี่น้อง น้ำพริกนี่แบบเรื่องเยอะอยู่ค่ะ ใครไม่เคยทำก็ลองทำดูนะคะอร่อยอยู่ด้วยค่ะเอาทาขนมปังก็ได้นะคะ เอากินก็เข่าคลุกเข่าไข่ต้มไข่เจียวได้หมด ค่ะแต่ว่าตอนทำนี่แบบต้องใจเย็นจริง แกะหอมแกะกระเทียมกับคุณย่าจิตช่วยแกะนะคะ มาเด้อค่ะพี่จิตแคลิฟาร์ม ไม่กินน้ำพริกกระป๋อมจ้ะ in USA นะ ตาอำนาจจะมาได้จ้า ผู้ใดแน่พี่น้องทุกผู้ทุกคนล่ะค่ะ FC ทุกคนที่น่ารักที่มาดูช่องป้อมที่ทำ YouTube และไม่ทำ YouTube ก็ให้กำลังใจป้อมค่ะซอยเบิงป้อมเด้อค่ะให้ถึง 4,000 ชั่วโมงน้ำแน่สิได้มีเงินไปจัดฟันให้ลูกสาวค่ะ <laughs> บอกว่าถ้าแม่ได้เงินจาก YouTube เดี๋ยวแม่จัดฟันให้มาสันเด้ ให้เพิ่นเฮ็ดการ์ดให้ให้เพิ่นตัดต่อให้ หลายอย่าง อีกก็5 ปีเพิ่นสิได้ตัดบูบูฟันก็สิได้เงินจาก YouTube ป้าดจัดฟัน 3-4-5 หมื่นอยู่เด้อค่ะพี่น้อง รอไปก่อนก็แล้วกัน อาจจะไม่ได้จัดก็ได้ <laughs> เอาละเอาละ ไม่แล้วไม่แล้ว เรื่องทอดนี่ป้อมถนัดให้มันใหม่ จนแฟนป้อมบอกว่าเดี๋ยวทอดเองเรื่องทอดเดี๋ยวจะทอดเองทอดปลาทอดอะไรไม่ต้องทอดเดี๋ยวทอดเองพนะ เพิ่นใจเย็นก็ป้อมอยู่ค่ะเวลาทอดป้อมใจฮ้อนป้อมนี่ใจฮ้อนนี่ค่ะเมื่อกี้นี่ใจฮ้อนแห้งแห้ง ทุกมื้อนี้ขนาดบ่ฮ้อนปานใดแล้วก็ยังฮ้อนอยู่ค่ะ ให้เย็นเดี๋ยวเราไปปั่นกัน ใส่พริกต่อเลยค่ะ พริกนี่ไฟอ่อนสุดแล้วค่ะเพราะว่าจะสุกเร็วใหม่ง่าย เอาให้หมด กระทะวิเศษได้นี่เจียวพริกโบสามพี่น้อง กระทะวิเศษเจียวพริกไม่จาม แน่นอนอีหลีเลยค่ะ บอกไปไลฟ์แบบได้คลิปข่อยสิขึ้นเรื่องอีก <laughs> นี่แค่นี้ก็พอแล้ว ยังไงคะ ปิดแก๊สรวด สวยงามพระราม 8มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอากะปิไปคั่วค่ะที่จริงเอาใบตองห่อเขาจะปิ้งเนาะแต่เราไม่มีใบตองไม่มีเตาถ่าน เอาผัดเอานั่นเลยค่ะที่เอากระทะอันเดิมเนี่ยแหละไม่ได้ล้าง อาจจะไม่สวยงามนะคะเพราะเป็นอย่างดอกเฮ็ดกินเองค่ะ ให้มันหอมหอม หอมอันนี้เป็นกะปิเพชรบุรีค่ะกะปิเคย เราจะไปตำแล้วส้มตำแต่ก็ไม่ตำหรอกวันนี้ต้องจะปั่นประมาณหนึ่งประมาณ แค่นี้ก็แบบสุดยอดแล้วค่ะพี่น้องคะ หอมหอมหอม พอก่อน หอมกระเทียมบด มาผัดกันต่อค่ะพี่น้อง ผัดกันเลย ปั่นเสร็จแล้วก็มาผัดกันเลย นี่นี่นี่ พริกนี่แบบจัดเต็มๆเลยค่ะพี่น้อง จริงๆเขาใช้พริกเม็ดใหญ่นะคะ แต่ป้อมแบบที่บ้านกินเผ็ดมาก ใช้พริกเม็ดเล็ก ผัด กะปิค่ะ ใส่กะปิไปเลย น้ำมะขามเปียก ทัพพีค่อย ใส่น้ำตาล ปี๊บหวานหวาน เค็มเค็ม แล้วก็ เปรี้ยวๆ มันจะออกรสเปรี้ยวเค็มหวานนะคะพี่น้อง ผัด อร่อย หอม จามทั่วบ้านพี่น้องเอ้ย หอม อร่อย นัว น้ำหูน้ำตาไหลพี่น้อง มาเด้อค่ะ มาแบ่งไปกินเด้อจ้า น้ำพริกเผา แซ่บแซ่บพี่น้อง ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำพริกเผาป้อมค่ะ แซ่บๆ พี่หอยเดี๋ยวส่งไปให้กินเด้อ อยู่เมืองอุบล <coughs> มาค่ะทุกคน ป้อมตักใส่ถ้วยก่อน คือเลอะเทอะแท้พี่น้อง เบ้ย เบิ่งนะ มาเด้อ มาเอาข้าวเหนียวมาตุ้ยกะแซ่บ กินกับเอา เขาเรียกอะไรนะ หมูทอดข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง แซ่บ ไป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  น้ำพริกเผาค่ะ สิว่าง่ายก็บ่ง่ายหรอกค่ะ บายป้อม น้ำพริกสูตรแม่ย่าป้อมค่ะ ถ้าชอบ <coughs> ก็กด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งกิ้งๆ ให้ป้อมด้วยนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปของป้อมค่ะ ขอบคุณที่รับชมทุกๆคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ ดูแลสุขภาพกันค่ะพี่น้อง